หนีห่าว พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนที่รักทุกท่าน เทศกาลตรุษจีนถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน ซึ่งในปีนี้รัฐบาลได้ประกาศครั้งแรก ให้เป็นวันหยุดราชการเป็นกรณีพิเศษ เทศกาลตรุษจีนยังถือเป็นโอกาสสำคัญในการระลึกถึงสายสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างไทยกับจีน แม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ทำให้คนไทยและคนจีนไม่สามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้อย่างสะดวก เหมือนในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมา แต่ผมเชื่อมั่นว่าด้วยมิตรภาพและความผูกพันระหว่างประชาชน รวมถึงความร่วมมือกันอย่างแข็งขัน ระหว่างรัฐบาลของทั้งสองประเทศ เราจะสามารถก้าวข้ามสถานการณ์นี้และความท้าทายต่างๆไปได้ด้วยดี และพร้อมขับเคลื่อนความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เพื่อสร้างความกินดีอยู่ดีและประโยชน์สุขของประชาชนของทั้งสองประเทศ รวมทั้งความเจริญรุ่งเรืองของภูมิภาคโดยรวมต่อไป เนื่องในสุภวาระตรุษจีนปีฉลูนี้ ผมในนามของรัฐบาลขออวยพรให้ชาวไทยเชื้อสายจีนทุกท่าน ซินเจิ้ง หรูยี่ ซินเหนียนฟ้าไฉครับ